แม่ขับมาละ
แม่ขำเลยว่าแม่
ใจได้ยัง
เออแม่กลับคุณแม่
ใจได้ยัง
ฮะ
วันไหน
วันนี้ปะอะไรนะอะไรนะ
ยัง วันเกิดพี่เรียม
นี่เกิดวันนี้เหรอ วันนี้คือเที่ยงคืน
เลยมาแล้วแต่ว่า
อ๋อเลยมาแล้ว
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday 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 to พี่เรียม เย้มีความสุขมากๆครับพี่เรียม
ค่ะก็ขอให้พี่เรียมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวยวันสวยคืนร่ำรวยเงินทองนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วก็อ่ะ
ก็ก็อย่างที่เน้นว่าขอให้สวยๆรวยๆนะครับผมพุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดเลยนะเออแล้วก็ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆในอ่าวันเกิดปีนี้นะครับผม
ค่ะ
ก็อยากได้อะไรก็ขอให้ได้
อยากได้อะไรก็ซื้อเอาค่ะ
ครับ
เอา
ซื้อ
เอาถูกไหม
ซื้อเอาแต่ว่าขอให้ได้เงินเยอะขึ้นแหมโอเคนะครับผมไม่รู้เหมือนกัน
แล้วก็ขอ
เอาทิ้งท้าย ทิ้งท้ายประโยคคลาสสิกนะครับ รักไบเนสนานๆนะครับผม
อ่า
โอเค
พี่เรียมพี่เรียมมีแฟนยังอ่ะถ้ายังไม่มีขอให้เจอคู่เร็วๆนะคะ
เออ
เก็บไปตรงนี้แหละเนี่ย
ใช่ถ้ามีแล้วก็ขอให้รักกันนานๆ